ข่าวดังต่อไปนี้กลิ่นมันแรงมาก
ค่ะ จังหวะเหมาะ
กลิ่นมันแรงจริงๆตัวละครเป็นนักการเมือง
จังหวะเหมาะด้วยนะ ออกมาในช่วงนี้
ระดับรองหัวหน้าพรรคใหญ่พรรคหนึ่งด้วย
พรรคใหญ่
เริ่มจากเมื่อวันที่ห้ามกรา
ค่ะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวันซืน
ก็วันจันทร์เนี่ยแหละห้า
เมื่อวันซืนเมื่อวันซืน
ค่ะ
Facebook ซี เอส ไอ แอล เอ จอมขุดคุย
เอาแล้วเอาแล้วเขามีข้อมูล
ก็ได้โพสต์ข้อความดังต่อไปนี้ครับ
ไปดูกัน
โพสต์ข้อความดังต่อไปนี้ครับ
ข้อความดังต่อไปนี้ว่า มีผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งทำงานเป็นพยาบาล เธอเผลอหลงรักผู้มีอำนาจทางการเมืองระดับรองหัวหน้าพรรคใหญ่พรรคหนึ่ง และยอมทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนนั้น แม้กระทั่งถือบัญชีแทนให้ เพราะความไว้ใจและไม่เข้าใจกฎหมายดีพอ สุดท้ายคนที่ต้องติดคุกคือเธอ เธอเข้าไปอยู่หลังลูกกรงก็คืออยู่ในทุกข์แหละ ทั้งที่กำลังตั้งครรภ์ และโชคชะตาที่โหดร้ายที่สุดคือ เธอสูญเสียลูกไปในระหว่างถูกคุมขัง เมื่อพ้นโทษออกมาชีวิตกลับพังทลาย อาชีพหาย รายได้ไม่มี ถูกตราหน้า แต่ผู้มีอำนาจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ประโยชน์จากเธอกลับเงียบ ไม่เหลียวแล
โอ้โห
ไม่แม้แต่รับผิดชอบชีวิตที่แตกสลายของเธอ และลูกที่ไม่ได้เกิดมา
ในบัดดลเครียดทั้งแวดวงการเมือง
ค่ะพรรคใหญ่
หันมาถามกันพรรคไหนวะรองหัวหน้าคนไหนวะ
รองหัวหน้าพรรคใหญ่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ในเวลาเดียวกัน ซี เอส ไอ แอล เอ ก็ได้โพสต์คลิปประกอบเป็นคลิปเสียงสนทนาระหว่างรองหัวหน้าพรรคใหญ่พรรคหนึ่งกับกับสาวสวยพยาบาลเธอคนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างสาวพยาบาลกับรองหัวหน้าพรรคใหญ่เข้าสนทนากันเข้าสนทนากันอย่างไรไปฟังกันครับ
เขาคุยอะไรกัน เชิญค่ะ
ครับ
ฮัลโหลเฮียนี่แอด
ว่าจะได้
แล้วทำไมเฮียถึงบอกเฮ้ยมันจบไปเฮีย
เนี่ยอย่างจบไปอย่าง
เอ้า ก็เฮียก็ฮู้ว่ามันเกินอย่างขึ้นละบัดเดียวเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยแอดต้องได้จ่ายเงินน่ะ แล้วเฮียก็แอดอยู่แถวเมืองนอกปุ่นเอาเอาแอดมาน่ะ
ไม่อย่างอ่ะ
แต่มาอย่างล่ะเรื่องเฮียไง เฮียฟังนะเขาไปเอาบัญชีไอ้ปั๊มที่แอดโอนเนอน่ะกับบัญชีเฮียกับที่แอดไปจ่ายกรุงเทพไอ้อย่างนั้นน่ะทำไมเฮียมาเฮียคือจบเฮียเฮียถามแต่ห้าแสนนี่ไงมาต้องเฮียมาต้องถามว่าจะต้องเอาตังค์ไปยังไงเป็นตังค์ที่แอดจะต้องใจนี่คือเขามากะปีวันกับป่อแม่บอกว่าเรื่องสักอย่างเอ็นแหมเฮียก็ว่าเขาไปสู้คดีติดคุกแหม
ไปสู้คดีที่คุก
กันไหน กับป่อก็แม่เหรอถ้าผมมีโควิดแอดจะได้ออกก่อนน่ะถ้ามาใจวิชาชีพพยาบาลออกมาน่ะเขาถึงลดโทษฮือน่ะเฮียก็มาตอนเนี่ยมันมีพักโทษมันมีลดโทษเลยแล้วเรื่องนี้มันเกิด
อ่ะพอประมาณพอประมาณก็แล้วกันเป็นเสียงตัดพ้อต่อว่าระหว่างสาวพยาบาลกับรองหัวหน้าพรรคใหญ่
อืม
ครั้งแรก มันก็เป็นปริศนา มันก็เป็นคำถาม เมคหรือเปล่า เอ ไอ หรือเปล่า
นี่ไงเดี๋ยวนี้อะไรก็ เอ ไอ โทษ เอ ไอ ไว้ก่อนเบื้องต้น
แต่ในที่สุดนะเมื่อวานวันที่ห้าใช่ไหมครับที่ซี
วันที่ห้าค่ะ
เอสไอ แอลเอ เขาโพสต์วันที่หกก็คือเมื่อวาน
อืม
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์แมนๆเลยนะ
ค่ะ อืม
เสียงผู้ชายในคลิป
เสียงผมเอง
ใน ซี เอส ไอ แอล เอ เสียงผมเอง
อืมแต่เสียงก็ชัดนะใช่เสียงคุณวิสุทธิ์เลยอ่ะ
และเสียงของผู้หญิงในคลิป ใน ซี เอส ไอ แอล เอ ผมก็รู้จักเธอจริงๆไปฟังครับ
อืม เชิญค่ะ
ผมผมทราบว่ามีการเตรียมการตั้งห้าเดือนก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นแฟ้มที่เตรียมเอกสารทั้งหมดเตรียมไว้ห้าเดือนเหมือนกันพร้อมจะไป ไปที่สู่กระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะฉะนั้นยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนรู้อยู่แล้วผมเป็นคนอย่างไรตรงไปตรงมานะครับไม่มีปัญหาหรอกครับ มะไม่ได้ทำแบบที่เขาพูดและไม่ได้เป็นแบบที่เขากล่าวหานะครับยืนยันพร้อมชี้แจง พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยากไปศาลแล้ว
เอ้า เอ๊ะมันคนละท่อนหรือเปล่า
อืม
มันน่าจะคนละท่อนนะ มันน่าจะคนละท่อนเออที่จริง
อ่ะ
<laughs> อ้าวไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าก็เหมือนกับยอมรับแหละเหมือนว่ามีการตัดเตรียมมาแล้วหลายเรื่องนี้เหมือนรู้ล่วงหน้ามาก่อนมีการตัดเตรียมมาแล้วว่ามีเสียงอืม
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือคือคือมันมีท่อนที่ว่าด้วยแกก็รับ
อืม
ก็เสียงแกนั่นแหละผู้ชายคนนั้น
อืม
แล้วก็ผู้หญิงในคลิปก็รู้จัก
รู้จัก
แต่แกก็หยอดนะรู้นะรู้มาตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้วแล้วล่ะ
อืม
ว่ามี มี
ตั้งแฟ้มรอ
มีการ ตระเตรียมที่จะกระทำการอะไรบางประการเพื่อให้ตัวแกเองเสียหาย
อืม
ซึ่งแกก็ตั้งแฟ้มรอแกอยากจะไปศาลแกอยากจะไปที่ตำรวจอะไรประมาณนั้น
อืม ก็รู้ล่วงหน้ามาก่อนแล้วล่ะตัดเตรียมมาก่อนอืม
โอเควันนี้ ไหนๆก็ไหนๆเมื่อคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ
ยอมรับ
รับอย่างแมนๆว่าเสียงผู้ชายก็คือแก
อืม
เราจึงอยากรู้ว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครล่ะ
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ ไปดูผู้หญิงคนนั้นเลยวันนี้ เเธอพร้อมเปิดหน้า
ที่จะเปิดละ
เธอพร้อมที่จะเปิดหน้า สบตาสังคมแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่คือเสียงสุภาพสตรีในคลิปเมื่อสักครู่
นี่คือหน้าตาที่เป็นเจ้าของเสียงของสุภาพสตรีที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่
ค่ะ
นะครับหน้าตานี้เป็นหน้าตาที่น่าจะผ่านอะไรกันมาตามสมควรนะครับ
อืม อืม
ทีนี้เราก็สงสัยแล้วเธอคือเธอคือใครล่ะ
เออ
เช็คไปเช็คมาเช็คไปเช็คมาไม่ต้องบังแล้วเธอเป็นอดีตพยาบาลที่จังหวัดพะเยา
ค่ะสาวพะเยา
สาวพะเยาชื่อของเธอก็คือประภพพร
ฟองคำ
ประภพ พรฟองคำ
ฟองคำ
พอสำเภาพอนะประภพพรฟองคำอดีตพยาบาลที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะประภพพร ค่ะ
นะครับทีนี้เราก็สงสัยเอ๊ะ ระหว่างคุณวิสุทธิ์กับคุณประภพพรหรือหรือเรียกตัวเองว่าแอดในคลิปนะครับ
ค่ะ
เอ่อเขารู้จักกันอย่างไร
อืม
สัมพันธ์กันอย่างไร เอ่อเราก็ไปเจอภาพชุดภาพหนึ่งครับอ่ะไปดูกันครับอ่ะไปดูภาพต่อไป
เป็นภาพสมัย ยุคหนึ่งแล้วกัน
น่าจะเป็นภาพสมัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ
ช่วงนั้น
กลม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 สองพันห้าร้อยหกสิบ
ห้าสิบเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งอะไรนั่นแหละ
ห้าสิบเก้าหกสิบ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยบวกลบนะโอเค
อืม ค่ะ
โอเคนี่เป็นภาพซ้ายมือชัดๆเลยคุณวิสุทธิ์
อ่ะใช่
ขวามือก็คือ
นี่แหละค่ะคุณประภพพร
สาวแอด
ฟองคำ
ชัดๆเอาไปดูภาพที่สองครับ
อืม
อันนี้ก็ใช่
อ่า จูงมือกันอยู่
ขวามือคุณวิสุทธิ์ซ้ายมือบนจอก็คือสาวแอดนั่นแหละถูกไหมครับเอาไปดูอีกภาพหนึ่งเอาเอาเอากันให้ชัดๆเลยอย่าแปลกใจสมัยนั้นเมื่อปีหกสิบบวกลบนะ
อืม อืม
หน้าตาเธออย่างนี้ปัจจุบันก็ก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง
ด้วยวัยที่เปลี่ยนไปด้วย
ด้วยวัยเปลี่ยนไปแล้วก็แต่ดูสวยขึ้น
ค่ะ
ดูเด่นขึ้นนะครับอ่ะดูภาพต่อไปครับ
อืม อืม
ดูภาพต่อไปครับอ่ะโอเคนะอ่ะจบพอ
อืม
ทีนี้เราก็อยากรู้
เกิดอะไรขึ้นยังไง
ผู้สื่อข่าวของเราแถวๆจังหวัดพะเยาเขาก็ส่งข่าวเข้ามาที่เจาะลึกทั่วไทย
ค่ะ อืม
Inside Thailand เขาบอกว่าพี่ๆหลังจากที่เราเช็คเข้าไปนะเรื่องของคุณวิสุทธิ์เรื่องของพยาบาลที่ชื่อแอดหรือชื่อ
ประภพพร
ประภพพรเนี่ยเราก็เช็คข้อมูลเข้าไปที่จังหวัดพะเยาปรากฏว่าน้องๆผู้สื่อข่าวที่จังหวัดพะเยาก็ฟีดข้อมูลเข้ามายาวเหยียดเลย
อืม
บอกพี่พวกผมจำได้ละย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปีหกสอง
แต่ว่ากันที่จริงมันก็ไล่มาตั้งแต่ปี ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง มาแล้วล่ะ
อืม
มีคนไปแจ้งความไปร้องทุกข์เรื่องเรื่องคุณประภพพร
อืม
ไปกระทำการหลอกลวงฉ้อโกงประชาชน
อืมมาลงทุน
หลอกลงทุนนั่นหลอกลงทุนนี่
เขาบอกลงทุนคล้ายๆแชร์ลูกโซ่อะไรประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ย อืม
ไม่รู้ละเยอะแยะประมาณนั้น
นักข่าวตอนนั้น อืม
แล้วก็ก็ก็หลอกลงทุนน่ะก็เสียหายก็เสียหายจึงมาแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีเอากับตัวสาวแอดก็คือประภพพร
ใช่ค่ะ คุณประภพพร อืม
แล้วก็เมื่อครั้งนั้นยังมีการบอกกันด้วยว่าข้างหลังประภพพรก็คือนักการเมืองใหญ่
เออ ณ ตอนนั้นเขาบอกเป็นนักการเมืองใหญ่
นักการเมืองใหญ่
อืม
แต่คราวนี้น้องๆที่จังหวัดพะเยาก็บอกว่าคราวนี้จาก ห้าเก้าหกศูนย์ ต่อเนื่องมาถึง หกหนึ่ง และขยับมาถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนั้นคือวันที่ สิบสาม
ค่ะ
น้องๆเขาก็ไปฟื้นข่าวเก่าๆจำได้เลยวันนั้นบิ๊กโจ๊กซึ่งขณะนั้นยังเป็นพลตำรวจโทเป็นผู้บัญชาการสตม
อืม ผู้บัญชาการตำรวจสตมตรวจคนเข้าเมือง
รับผิดชอบศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามการฉ้อโกงทรัพย์สินประชาชน
ค่ะ
ตอนนั้นบิ๊กโจ๊กนำทีมบุกไปตรวจค้น ยี่สิบสี่จุดสี่ จังหวัดหนึ่งในสี่จังหวัดก็คือพะเยานั่นแหละ
พะเยาด้วยอืม
นะครับก็คือภาคเหนือล้วนๆเพราะมีการร้องเรียนว่า
เชียงใหม่ลำปางพะเยาลำพูนนั่นแหละ มีการร่วมกันฉ้อโกง
เพราะมีการร้องเรียนว่านักการเมืองใหญ่
อืม
ร่วมกับสาวพยาบาลคนนี้
อืม
หลอกลงทุน
อืม
เยอะแยะกันไปหมด หลอกลงทุนลงทุนไปกู้นอกระบบลงทุนหุ้นกู้สี โอ๊ยว่าบ้าบอคอแตกสุดท้ายก็เสียหายแล้วก็มา
มูลค่าเสียหายก็เยอะนะ
มาร้องกันนะครับ
ยี่สิบเก้า ล้านนะ ตามข่าวตอนนั้นอืม
รู้สึกครั้งนั้นเนี่ยมีการครั้งนั้นเนี่ยทีมของบิ๊กโจ๊กสมัยเมื่อปีหกสอง เขาก็เขาก็เผยแพร่ข่าวไอ้ตอนเมื่อปีหกสองนะเผยแพร่ข่าวว่า
ที่ไปบุกตรวจ
มีการยึดอายัดทรัพย์คุณวิสุทธิ์ชัยดรุณและคุณประภพพรฟองคำเพราะมีคนหลอกหลอกล้องหลอกลงทุนหุ้นน้ำมันสี่ประเทศ
อืม ค่ะ สี่ประเทศ ยี่สิบเก้า ล้านมูลค่าโดยรวม อืม
เหตุการณ์ขยุบขยุยสลัวสลัวในครั้งนั้นนำมาซึ่งมีการฟ้องร้องทั้งคุณวิสุทธิ์กับพวก กี่คนจำไม่ได้ละแต่รวมถึงประภพพรด้วยต่อศาลที่จังหวัดพะเยา
รวมถึงคุณประภพพรด้วยอืม ค่ะ รวมห้าคนอืม
ปรากฏว่าตัว ตัววิสุทธิ์ศาลยกฟ้องแต่ตัวประภพพรเนี่ยติดคุก
ค่ะ ใช่ค่ะ จำคุก สิบหก ปี
แต่เขาจะว่าลดหย่อนผ่อนโทษหรืออะไรสักอย่าง
แล้วก็ลดหย่อนโทษแหละ หมายถึงศาลที่ตัดสินจำคุก สิบหกปีอ่ะ
ผมก็จะว่าก็เอาก็ในสุดก็ได้ออกจากคุกนะ
ใช่ค่ะ
น่าจะปีหกสี่ หกห้าอะไรผมจำไม่มั่นนะอืมแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
อืม อืม
แล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
อืม แล้วเป็นไงมาไง
อืม
อืม
นั่นสิ นั่นสิ
จริงๆต้องถามเจ้าตัวนะ
ชักสงสัย